안녕하세요 วันนี้เราจะมาพูดถึงสาขาวิชาภาษาเกาหลี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรกันนะคะ สาขาวิชาภาษาเกาหลีนั้นมีอะไรบ้าง 1. มีอาจารย์เจ้าของภาษาที่เพียงพอต่อจำนวนนิสิตที่เข้าศึกษา 2. มีอาจารย์ชาวไทยที่จบมาจากหลากหลายสาขาวิชา เช่น ภาษาศาสตร์เกาหลี วรรณคดีเกาหลี และการสอนภาษาเกาหลีในฐานะภาษาต่างประเทศ 3. มีศูนย์สอบระดับภาษาเกาหลีที่ใกล้ตัว ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีศูนย์สอบรองรับ มาดูกันว่าสาขาภาษาเกาหลีของเราเรียนอะไรกันบ้าง นอกจากวิชาที่เป็นทักษะทางด้านภาษาเกาหลีอย่าง ฟัง พูด อ่าน เขียน ที่สอนโดยอาจารย์เกาหลีแล้ว ในรายวิชาที่ใช้เพื่อการประกอบวิชาชีพ ก็ได้มีการเรียนการสอนโดยอาจารย์ชาวไทยและอาจารย์ชาวเกาหลี ผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเนื้อหานั้นๆโดยตรง เช่น 1. วิชาการล่ามภาษาเกาหลี วิชาภาษาเกาหลีเพื่อธุรกิจ สายอาชีพล่ามในโรงงาน ล่ามในโรงพยาบาล ทางสาขาของเรามีหลักสูตรนี้เพื่อให้นิสิตผู้มีความสนใจในการล่ามได้ทำงานตามที่ตัวเองต้องการ ยกตัวอย่างเช่น พี่ป่านที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลศัลยกรรม พี่สายป่านที่ทำงานอยู่ในบริษัท LG พี่มิวกี้ที่ทำอยู่ในบริษัทซัมซุง พี่ไอซ์ที่ทำงานอยู่ในบริษัทแทงซอง พี่พาขวัญที่ทำงานอยู่ในบริษัทพอสโก้ 2. วิชาการสอนภาษาเกาหลีในฐานะภาษาต่างประเทศ ทางสาขาของเราได้เปิดหลักสูตรนี้สำหรับนิสิตที่มีใจรักในการสอนภาษาเกาหลี ยกตัวอย่างรุ่นพี่ที่ทำงานในสายงานนี้ 1. พี่เบียร์ที่สอนอยู่โรงเรียนสารวิทย์ 2. พี่แบงค์ที่สอนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย 3. พี่แอนที่สอนอยู่มหาวิทยาลัยนเรศวร 4. พี่ออนที่สอนอยู่ที่โรงเรียนสารวิทย์ 5. พี่ข้าวแช่ที่สอนอยู่โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี 3. วิชาภาษาเกาหลีเพื่อการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการ สายงานโรงแรม วิชานี้ทางสาขาของเราได้เปิดให้กับนิสิตที่มีใจรักในการบริการ หรือรักในการพูดคุย ตัวอย่างของรุ่นพี่ที่ทำงานในสายงานนี้ 1. พี่พัฒน์ทำงานอยู่ที่โรงแรมแกรนด์พาสโซพัทยา 2. พี่มายาทำงานอยู่ที่โรงแรมแกรนด์พาสโซพัทยา 4. วิชาการแปลภาษาเกาหลี วิชาภาษาศาสตร์ภาษาเกาหลี สายงานการแปล รายวิชานี้ทางสาขาวิชาของเราได้เปิดสอนให้กับนิสิตทุกๆ คน ได้เรียนรู้การแปลที่ถูกต้อง และการแปลอย่างไรให้ได้ความหมายที่ดี ยกตัวอย่างรุ่นพี่ที่ทำงานในสายงานนี้ 1. พี่ลิต้า ทำงานอยู่ที่บริษัทกาเกาเอนเตอร์เทนเมนต์ไทยแลนด์ 2. พี่ต้องตา ทำงานอยู่ที่บริษัทกาเกาเอนเตอร์เทนเมนต์ไทยแลนด์ 3. พี่เมย์ นักแปลอิสระ 5. วิชาภาษาเกาหลีเพื่อการสื่อสารมวลชน สายคอนเทนต์ครีเอเตอร์ ยูทูบเบอร์ ในรายวิชานี้ทางสาขาของเราได้ทำการเปิดการสอนให้กับนิสิตที่รักในการคิดคอนเทนต์ต่างๆ เกี่ยวกับภาษาเกาหลี ยกตัวอย่างเช่น พี่เขม ยูทูบเบอร์ เจ้าของช่องเขมโคเรีย 2. พี่ไม้ คอนเทนต์ครีเอเตอร์ ในช่อง YouTube ของเขมโคเรีย และสุดท้ายทางสาขาวิชาภาษาเกาหลีของเราได้มีการเข้าร่วมโครงการเรียนทางไกลหรือ e-school กับมหาวิทยาลัยชื่อดังของเกาหลี เช่น รายวิชาภาษาศาสตร์เรียนกับ Ewha Women University และรายวิชาวัฒนธรรมร่วมสมัยเรียนกับ Honam University นอกเหนือจากนี้ ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรได้เตรียมทุนแลกเปลี่ยนทั้งระยะสั้นและระยะยาวกับมหาวิทยาลัยต่างๆ ในประเทศเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวา มหาวิทยาลัยโฮนัม มหาวิทยาลัยมกวอน มหาวิทยาลัยทงซอ และมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศฮันกุก เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะต่างๆ เพิ่มมากยิ่งขึ้น สาขาวิชาภาษาเกาหลีเรียนแค่ในห้องเรียนจริงหรือ สาขาวิชาภาษาเกาหลีของเราแน่นอนว่าไม่ได้เรียนแค่ในห้องเรียนอย่างเดียวแน่นอนค่ะ สาขาวิชาภาษาเกาหลีของเรายังจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารเกาหลีในรายวิชาสังคมและวัฒนธรรมภาษาเกาหลี เรียนรู้การเขียนแผนการสอนในรายวิชาการสอนภาษาเกาหลีในฐานะภาษาต่างประเทศ โครงการศึกษาดูงานณสถานประกอบการเกาหลี โครงการเตรียมความพร้อมทักษะภาษาเกาหลีให้แก่นิสิตปีหนึ่ง การบรรยายจากตัวแทนจากสายงานอาชีพต่างๆ และกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร เห็นไหมล่ะคะ ว่าทางสาขาเกาหลีไม่ได้เรียนแค่อย่างเดียวแน่นอนค่ะ สาขาวิชาภาษาเกาหลีมีผลงานอะไรบ้าง 1. รางวัลประกวดระดับนานาชาติ 2. รางวัลประกวดระดับประเทศ 3. รางวัลบทความวิจัยของนิสิตระดับประเทศ 4. นิสิตเข้าร่วมนำเสนอบทความวิจัยระดับชาติ ช่องทางการติดต่อสาขาวิชาภาษาเกาหลี Instagram korean.nu เพจ Facebook Korean HUNU หวังว่าเราจะได้พบกันในอนาคตนะคะ 감사합니다.